สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง ตามรอยบาท พระศาสดา พระพุทธองค์ ทรงก้าวเดิน ทรงก้าวพ้น ทาง
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญสุขสวัสดีท่านผู้สนใจสดับพระสัทธรรมทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ วันนี้ก็จะมาสดับรับฟังคาถาธรรมบท เรื่องที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ยังอยู่ในอัตตวรรคส่วนเรื่องที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย ขึ้นวรรคใหม่โลกะวรรค วรรคที่เกี่ยวกับโลก โลกที่เราอยู่นี่แหละมันเป็นยังไงทำไมจึงมีธรรมะได้ก็จะมาลองฟังกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ก็มาฟังเรื่องสุดท้ายในอัตตวรรคก่อน เรื่องของพระเถระรูปหนึ่ง ที่ท่านมุ่งทำประโยชน์ของตน เป็นสำคัญ ฟังดูดีไหม การมุ่งทำประโยชน์ตนเป็นสำคัญเนี่ยฟังดูดีไหม ดูดีมากเลยทีเดียวนะ เหตุการณ์ เกิดขึ้นตอนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันนั่นแหละ มีเรื่องว่า เวลาที่ใกล้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พระองค์มีการประกาศ นะที่เรียกว่าปรงพระชนมายุสังขารนั่นแหละ นะแล้วก็มาประกาศให้ภิกษุทั้งหลายทราบทั่วกันว่าพระองค์จะปรินิพพานแล้ว ที่วันเพ็ญเดือนหก ทีนี้ภิกษุทั้งหลายพอทราบเรื่อง ก็เริ่มตื่นเต้นกัน นะตื่นเต้นคิดว่าเวลาที่พวกเรา จะได้มีพระพุทธเจ้าคอยเป็นกัลยาณมิตรนี้มันเหลือน้อย นะ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็เลย มาประชุมกันประมาณเจ็ดร้อยรูปนะเป็นปุถุชน เกิดความสังเวชอย่างหนัก ไม่ทิ้ง ไม่ห่างจากสำนักของพระพุทธเจ้า เที่ยวปรึกษากันอยู่ว่าท่านทั้งหลายพวกเราจะทำยังไงกันดีพวกเราจะทำยังไงกันดี เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ในชีวิตของพวกเราด้วย แต่ว่ามันจะสมควรไหม อืมนั่นก็ ต้องพิจารณากันให้ ละเอียด นะเวลาที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะจากไป การที่เรามัวแต่จะมา ตื่นเต้นตกใจ ไม่เป็นอันทำอะไรแบบนี้ ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่า ให้เป็นไปให้เกิดขึ้น ส่วนมีพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าอัตตทัตถะ หรือว่าผู้ทำประโยชน์ตนนี่แหละ ท่านก็มาเกิดความคิดว่าได้ยินว่าพระพุทธเจ้ากำลัง ใกล้จะปรินิพพานแล้ว ตัวเราเองก็ยังเป็นผู้ที่ยังมีกิเลส เมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นั่นเองเราจะพยายาม เพื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์ให้ได้ ท่านก็เลยไม่ไปรวมคณะกับหมู่ภิกษุทั้งหลาย ปลีก หลีกตนออกจากหมู่คณะปลีกวิเวกอยู่ ภิกษุทั้งหลายก็เห็นพฤติกรรมนั้นเข้า ก็เลยถามท่านว่าทำไมท่านไม่มากับพวกผมล่ะ ไม่มาปรึกษาหารือไม่มาเสนอความคิดใดๆเลย นะไม่พอใจ ว่า ทำไมทำตัวแบบนี้เหมือนกับมีใจไม่ภักดี จึงพาตัวท่านให้ไปหาพระพุทธเจ้าเลยนะ แล้วก็กราบทูลว่าภิกษุภิกษุรูปนี้เนี่ยทำแบบนี้นะ นะพระพุทธเจ้าก็ถามว่าเหตุใดเธอจึงทำเช่นนั้นล่ะ ท่านก็กราบทูลว่า ได้ยินว่าข้าพระองค์เนี่ยจะปรินิพพานอีกไม่นาน ข้าพระองค์พยายามอยู่เพื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์ให้ได้ในเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นี่นั่นแหละ นี่ก็คือความตั้งใจที่ท่านเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง นะพระผู้มีพระภาคเจ้าประทานสาธุการแก่ท่าน แล้วก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายผู้ใดมีความสิเนหาในเรา ผู้นั้นควรเป็นดุจอัตตทัตถะรูปนี้แหละด้วยว่า ชนทั้งหลายผู้บูชาอยู่ด้วยวัตถุต่างๆมีของหอมเป็นต้นย่อมไม่ชื่อว่าบูชาเรา แท้จริงเนี่ยเนาะ ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติธรรม เนี่ยก็ยังไม่ได้ชื่อว่า ตรงตามวัตถุประสงค์จริงๆส่วนผู้บูชาอยู่ด้วยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ชื่อว่า ย่อมชื่อว่าบูชาเราฉะนั้นแม้ภิกษุรูปอื่นก็ควรจะเป็นเช่นเธอรูปนี้ แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า อัตตทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปินะหาปเย อัตตทัตถมพิญญายะสะทัตถปสุโตสิยา จำได้ไหม จำไม่ได้ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นคาถาที่ดีนะโยมพ่อออกนะ เนื้อความของอ่าความหมายของพระคาถานี้ว่าบุคคลไม่พึงยังประโยชน์ของตน ให้เสื่อมเสีย เพราะประโยชน์ของคนอื่นแม้มากมาย บางทีเราก็ว่าจะไปช่วยคนอื่นเขา แต่หารู้ไม่ว่าเรากำลังเสียประโยชน์เราอยู่ นะจะทำประโยชน์ผู้อื่นตั้งมากมายแต่ตนเองต้องเสียประโยชน์อันนี้ไม่สมควร เมื่อรู้จักประโยชน์ของตนแล้ว พึงเป็นผู้ขนขวายในประโยชน์ของตน นะความหมายว่า บุคคลผู้เป็นคฤหัสถ์ สำหรับโยมทั้งหลายก่อน ไม่พึงยังประโยชน์ของตน นะถ้าคิดเป็นเงินก็สลึงเดียวก็ไม่ควรให้เสียไป เพราะประโยชน์ของคนอื่น แม้มีค่าตั้งเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน นะแต่ถ้าประโยชน์ตนเองเสียแม้แต่น้อยเดียว นะช่วยประโยชน์คนอื่นแบบนี้ก็ไม่สมควร ด้วยว่าประโยชน์ของตนแห่งบุคคลนั่นแลเป็นประมาณ แม้จะมี จำนวนเพียงเล็กน้อย ก็ยังสามารถสำเร็จประโยชน์ให้กับชีวิตของตนเองได้ ประโยชน์ของคนอื่นเนี่ยจะมาทำให้เราได้กินอะไรสักนิดหน่อยก็หาไม่ นะ นี่ก็เป็นคำแนะนำ สำหรับญาติโยม ส่วนสองบาทพระคาถาเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรัสอย่างนั้น ด้วยหัวข้อแห่งกรรมฐาน เพราะฉะนั้นภิกษุตั้งใจว่าเราจะไม่ยังประโยชน์ของตนให้เสื่อมดังนี้แล้ว ก็ไม่ควรยังกิจมีการปฏิสังขรณ์พระเจดีย์เป็นต้นอันบังเกิดขึ้นแก่สงฆ์ หรือข้อวัดมีอุปัชฌายวัตรเป็นต้นให้เสื่อมไป ด้วยว่าภิกษุบำเพ็ญข้อวัดต่างๆแล้วให้สมบูรณ์อยู่ ย่อมทำให้แจ้งอริยผลทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญข้อวัดให้บริบูรณ์แม้นี้ ก็ชื่อว่าเป็นประโยชน์ของตน นะ ก็คือพูดง่ายๆถ้าสำหรับภิกษุ อย่าไปอ้างแต่ว่าเรากำลังจะปฏิบัติธรรมเราทำข้อวัดต่างๆไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่สมควรนะ เบื้องต้นก็ต้องใส่ใจข้อวัดต่างๆอยู่เหมือนเดิม นะการปฏิบัติก็ยังคงจะต้องเป็นไป การทำข้อวัดนะที่ปรารภ นะปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าก็ควรจะต้องทำอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันมีข้อแม้นิดนึง ถ้าภิกษุใดมีวิปัสสนาเริ่มเกิดขึ้นทีนี้ วิปัสสนาเริ่มปรากฏใหม่ๆนะ ปรารถนาจะแทงตลอดอยู่ว่าเราจะทำให้สำเร็จในวันนี้นั่นแหละ เราจะทำให้สำเร็จในวันนี้ให้ได้ ก็คือกรรมฐานมันมาถึงจุดที่ เรียกว่าถึงเวลาทุ่มสุดตัวเนี่ย ดังนี้แล้ว เธออาจจะไม่ปรารภข้อวัดต่างๆได้ นะเพราะว่า มันมีแนวโน้มชัดเจนแล้วว่า ถ้าทุ่มสุดตัวเนี่ยอาจจะสำเร็จตอนนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ ข้อวัดต่างๆในเมื่อถึงเวลาก็พักไว้ก่อนได้นะ มุ่งหน้าที่จะ ปรารภกรรมฐาน นะเพื่อที่จะมาดูกันว่าจะไปได้ถึงแค่ไหน แบบนี้ก็ชื่อว่า ทำประโยชน์ตนเหมือนกันนะนี่ ไม่ถือว่าปฏิบัติผิดต่อข้อวัดต่างๆ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เช่นนี้ แต่ถ้ายังไม่ได้ถึงจุดนี้เราก็ใส่ใจข้อวัดเหมือนเดิมนะละเลยไม่ได้ จบเทศนานะ ภิกษุที่เป็นต้นเรื่องที่เพื่อนๆไม่ค่อยจะพอใจนักเนี่ย นะก็ได้ฟัง คำ แนะนำเพิ่มเติมจากพระพุทธเจ้าในส่วนนี้ที่ท่านประพฤติมาก่อนแล้วเนี่ย ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะเนี่ย นะ รูปอื่นๆก็ได้ประโยชน์ตามสมควร นี่ก็เป็นเรื่องที่สุดท้ายที่ปรากฏในอัตตวรรค ต่อไปเราก็จะมาขึ้นวรรคใหม่กันโลกะวรรค นะก็เป็นเรื่องของพระหนุ่มทะเลาะกับโยมผู้หญิง อ่ามันเป็นไปได้เหมือนกันนะ พระหนุ่มไปทะเลาะกับโยมผู้หญิง <laughs> แล้วพระแก่ที่ไม่ใช่หนุ่มเนี่ยจะทะเลาะได้ไหม ก็ไม่เหลือหรอกเนาะ เออถ้าไม่รู้จัก อ่าไม่รู้จักวิธีการบริหารให้ดีๆมันก็ทะเลาะกันได้ทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ อืม ขนาดเด็กไปเล่นกันยังทะเลาะกันเลยเนาะ <laughs> เรื่องเกิดขึ้นตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันนะ ปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ไม่ได้เติมชื่อใส่ชื่อพิเศษให้ พระเถระรูป ใดรูปหนึ่ง นะตัวตัวพระเถระก็ไม่ใส่นาม พร้อมกับภิกษุหนุ่มซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่าน ไปที่เรือนนางวิสาขาตั้งแต่เช้า เรือนนางวิสาขาเนี่ยเขานิมนต์พระทุกวันนะไปรับอาหารเนี่ย มันจะมีข้าวต้มเป็นประจำ ในสถานที่นั้นมีข้าวสวยด้วยมีอาหารด้วย ซึ่งนางก็เตรียมไว้เพื่อภิกษุห้าร้อยรูปเป็นประจำ พระเถระ นะผู้ที่เป็นอุปัชฌาย์เนี่ยฉันข้าวต้มแล้ว ก็เลยให้ภิกษุหนุ่มลูกศิษย์เนี่ยนั่งอยู่ที่บ้านนั่นแหละ นะตัวเองไปที่บ้านหลังอื่นท่านอาจจะมีนิมนต์หรือว่าอาจจะมีธุระที่จะไปสงเคราะห์ อนุเคราะห์ญาติโยมเนี่ยนะก็เลยให้ลูกศิษย์อยู่ ทีนี้อาจารย์ไม่อยู่ทีนี้ นะลูกศิษย์ก็นั่งรอฉัน ฉันอาหารจริงเนาะตอนนี้ฉันแต่ข้าวต้มไปแล้ว นะสมัยนั้น นะหลานของนางวิสาขา นะซึ่งเรียกนางวิสาขาว่าย่าเนี่ยนะแสดงว่าเป็นเป็นลูกสาวของลูกชายนาง ทำการขนขวายแก่ภิกษุทั้งหลาย ก็คือนางเนี่ยได้มาช่วย ถวายทานในวันนั้นเนี่ยเลี้ยงพระเยอะก็ต้องมีคนมาช่วย พอดีนางก็ได้มาช่วยวันนั้นพอดี นางกรองน้ำเพื่อภิกษุหนุ่มนั้น เนี่ยเวลาจะถวายน้ำเนี่ยต้องกรองให้ท่านเห็นอีกนะ เพราะน้ำแต่ก่อนมันไม่ใช่น้ำแบบที่กรองมามาระบบแบบสมัยนี้ ก็ต้องกรองเผื่อจะมีตะกอนมี สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอย่างนี้ ทีนี้ เห็นเงาหน้าของตนในตุ่มจึงหัวเราะ ก็คือว่า นางเนี่ยก้มลงไปในตุ่มน้ำ น้ำมันก็กระเพื่อมเนาะเวลาคนไปตักเนาะ เงาหน้าที่ปรากฏมันจะเป็นยังไงทีนี้ เออมันก็จะไม่เหมือนหน้าปกติเนี่ยมันก็จะยาวบ้างสั้นบ้างบิดซ้ายบ้างบิดขวาบ้างแล้วแต่คลื่นของน้ำนั่นแหละ นางเห็นน้ำเห็นเงาหน้าตัวเองในตุ่มน้ำเนี่ย เกิดการขำหน้าตัวเองหัวเราะ <laughs> ภิกษุหนุ่มก็มองนางด้วยว่าหนุ่มก็นั่งอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมากเห็นพฤติกรรมนางก็หัวเราะ เห็นนางหัวเราะท่านก็ขำเหมือนกันท่านก็หัวเราะด้วย นางได้ยินเสียงหันมาดูเห็นภิกษุหนุ่มหัวเราะตนอยู่จึงกล่าวว่า คนหัวขาดหัวเราะว่างี้นะ คนหัวขาดที่จริงพระไม่ได้หัวขาดพระตัดผมเฉยๆ เอ่อไม่มีผมเนี่ยนางไปเรียกว่าคนหัวขาดนะ คนหัวขาดหัวเราะนางก็ว่าท่าน ภิกษุหนุ่มก็ ของขึ้นเหมือนกันเนาะเอ้ามาว่าเราแบบนี้ได้ยังไง ก็เลยด่านางว่าเธอนั่นแหละหัวขาด พ่อแม่ของเธอก็หัวขาดด้วย ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ อุปัชฌาย์ไม่อยู่แป๊บเดียวนะเนี่ย อุปัชฌาย์อาจารย์ไม่อยู่แป๊บเดียวทะเลาะกับโยมก็ให้แล้ว นางสู้ไม่ได้ทีนี้เนาะโดนว่าขนาดนี้นางก็ร้องไห้ไปหาย่า ไปหาคุณย่าในครัวใหญ่ นางวิสาขาเห็นหลานเป็นเช่นนั้นก็ถามว่ามันอะไรกันแม่หนู นางก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าพระเนี่ยมาว่าตนแบบนี้ นางวิสาขามาหาภิกษุหนุ่มก็จะมาแก้ปัญหาให้เนาะ เขาก็ไม่อยากให้ความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้น ก็พูดว่าท่าน ท่านเจ้าขา อย่าโกรธเลยนะ คำที่ว่าแม่หนูนี่พูดเนี่ย มันก็ไม่ได้หนักเกินไปสำหรับท่านหรอก นะเพราะว่าผู้ที่มีผม และเล็บอันตัดแล้วนุ่งผ้า นะผ้านุ่งผ้าห่มก็ตัดแล้วค่อยมาเย็บต่อกัน ถือ ภาชนะ นะ ถือภาชนะแล้วก็เดินไปเพื่ออาหารเนี่ย นะการที่มีการตัดผมตัดอะไรเนี่ย นะ คำพูดแบบนั้นก็ไม่ถึงกับหนักหนาเกินไป นะท่านก็จะได้ ครึ่งเครียดโกรธจนกระทั่งจะอภัยไม่ได้ทำนองนี้แหละ นะก็ถูกแล้วนางก็ไม่ควรพูดขนาดนั้น ภิกษุหนุ่มก็พูดว่าเออ เธอก็ท่านก็รู้นี่ว่าอาตมาเนี่ยตัดผมตัดเล็บเป็นต้นแล้ว แต่หลานของท่านมาด่าทำอาตมาให้เป็นคนหัวขาดมันจะสมควรหรือไงเนี่ย นางวิสาขาก็พยายามไกล่เกลี่ยเนาะ เอ่อไม่สามารถที่จะให้ใจของภิกษุเนี่ยมันเย็นลงได้เลย แล้วก็ไม่อาจจะทำให้หลานตนเองเนี่ยพอใจได้ด้วยนะ นะทั้งคู่ต่างก็จะดึงตึงใส่กันเหมือนเดิมนี่แหละ นะขณะนั้นอุปัชฌาย์ของท่านก็มาพอดี ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะโยม เมื่อได้ฟังเนื้อความแล้วเมื่อจะกล่าวสอนลูกศิษย์ตนเองจึงพูดว่า ท่านท่านหลีกไปก่อน หญิงผู้นี้ไม่ได้ด่าต่อเธอผู้มี ผมเล็บและผ้าอันตัดแล้วถือภาชนะ เดินไปขออาหารในบ้านคนอื่นเธอเงียบๆไว้ ทีนี้ภิกษุหนุ่มเนี่ย ไม่ไม่ยอมอีกเหมือนเดิมนะ มันได้ที่แล้วเนี่ย ก็เลยสวนกลับมาอีกนะ ก็อย่างนั้นแหละท่านเนี่ยไม่ไปยอมว่าโยมอุปถากตนเอง มาว่าแต่ผมเนี่ย การที่นางด่าผมว่าคนหัวขาดสมควรหรือไงเนี่ย เออมาว่าแต่ผมไม่ไปว่าโยมตนเอง นะก็เห็นเขาเป็นโยมอุปถากละมั้ง นี่ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ผ่าน นะใคร ใครตักใครเตือนเนี่ยฟังไม่ได้แล้ว ขณะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาพอดี ก็เลยถามเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น นางวิสาขาก็ได้กราบทูล นะเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้น พระศาสดาเองก็เห็นอุปนิสัยแห่งความเป็นโสดาบันของภิกษุหนุ่ม จึงทรงดำริว่า ถ้าเราเหมือนจะคล้อยตามภิกษุหนุ่มนี้ นะจะสมควรใจท่านจะได้เปิด แนะนำจะได้รับได้ เพราะตอนนี้ใจท่านไม่รับแล้ว ดังนี้แล้วจึงตรัสกับนางวิสาขาว่า วิสาขาเอ๋ย หลานของเธอด่าสาวกทั้งหลายของเรา ทำให้เป็นผู้มีศีรษะขาด นะพูดกันขนาดนี้เพียงแต่ว่าท่านปลงผมตัดเล็บเท่านั้น จะสมควรไหม ทำนองนี้ภิกษุหนุ่มพอได้ฟังเนี่ยเอ้ามีคนถือหางข้างเราบ้างแล้ว อ่า ก็เลยลุกขึ้นประคองอัญชลีทันทีเลยนะกราบทูลว่า นั่นแลพระองค์ย่อมทราบปัญหานั้นด้วยดีทีเดียว อุปัชฌาย์ของข้าพระองค์ก็ดีนางวิสาขานี้ก็ดีไม่ทราบเลย เนี่ยตอนนี้ใจท่านเริ่มเปิดหาพระพุทธเจ้านะ แต่พระพุทธเจ้าจะสอนอยู่นะ พระศาสดาทรงทราบความที่ พระองค์เป็นผู้เหมือนจะคล้อยตามแก่ภิกษุหนุ่มแล้ว ตรัสว่าชื่อว่าความเป็นคือการหัวเราะปรารภกามคุณเป็นธรรมอันเลว เนี่ยถ้าเราไปหัวเราะร่าเริงโดยโดยปรารภถึงกามคุณเนี่ย มันเป็นพฤติกรรม ที่ นะเป็นพฤติกรรมไม่ดีนะ อันหนึ่งการเสพธรรมที่ชื่อว่าเลว และการอยู่ร่วมกับความประมาทย่อมไม่สมควร เริ่มจะให้ธรรมะแล้วทีนี้ อ่าเริ่มจะสอนภิกษุหนุ่มแล้วเพราะว่าเริ่มเดิมทีภิกษุหนุ่มไปหัวเราะเขาเนี่ย การที่เธอหัวเราะ ลักษณะปรารภกามคุณแบบนี้เนี่ย มันเป็นพฤติกรรมไม่ถูกต้อง ไม่สมควรทำนองนี้ แต่ก่อนที่จะพูดคำนี้ก็ต้องให้ใจเขายอมรับพระองค์ก่อน แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า หีนังธัมมังนะเสเวยะ ปะมาเทนะนะสังวเส มิจฉาทิฏฐิงนะเสเวยะ นะสิยาโลกวัฒโน บุคคลไม่พึงเสพธรรมอันเลว ไม่พึงอยู่ร่วมด้วยความประมาท อย่าไปอยู่ร่วมกับความประมาท ไม่พึงเสพความเห็นผิด ความเห็นผิดทั้งหลายก็ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่พึงเป็นคนรกโรรกโลก โลกวัฒโนเนาะ แปลว่ายังโลกให้เจริญ ที่จริง โรคโรคที่โรคโลกที่ว่าเนี่ย คือยังไง ใครเป็นคนโรคโลก อย่างพวกเราเนี่ยโรคโลกไหม อ่าถ้าอยู่ด้วยความประมาท โลกนี้เราเกิดมาแล้วโลกต่อไปเราจะเกิดอีกไหม โลกต่อๆไปเราจะเกิดอีกไหมนั่นแหละเราเป็นคนทำโลกให้มันเต็ม นะถ้าเราเพียรพยายามเพื่อที่จะเลิกการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละจึงจะชื่อว่า ไม่ทำตนรกโลก แต่ถ้ายังทำตนที่จะต้องเกิดไปเรื่อยๆเนี่ย นะเราก็จะไปเพิ่มสมาชิกให้กับโลกในที่นั้นที่นี้ นี่คือความหมายนะ นั้นคำว่าคนรกโลกแบบภาษาชาวบ้านที่ใช้หมายถึงว่า ไม่รู้จักทำประโยชน์เกะกะระรานเป็นปัญหาให้ ให้สังคมอย่างนี้เรียกว่าคนรกโลก แต่แม้กระทั่งคนที่ไม่ไปไม่ได้ไปทำตัวมีปัญหาก่อความเดือดร้อนวุ่นวาย แต่ตราบใดที่ยังพยายาม นะ ไม่ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ทำให้มันเกิดกระบวนการกิเลสและกรรมอยู่ เธอก็จะทำให้โลกให้โลกเนี่ยมันยังมีต่อๆไปนะสำหรับเธอนะ อืม นี่ก็เป็นความหมายนะ ที่บอกว่าที่บอกว่าไม่พึงเสพธรรมอันเลว ธรรมที่ว่านั้นก็คือกามคุณห้า แท้จริงกามคุณห้านั้น อันชนคุณภาพต่ำ โดยที่สุดแม้อูฐและโคเป็นต้นควรเสพ นะมันไม่รู้จักอะไรที่มันประเสริฐหรอก ธรรมคือกามคุณห้า ย่อมให้สัตว์ผู้เสพบังเกิดในฐานะ ที่มีคุณภาพชีวิตต่ำมีนรกเป็นต้นเพราะฉะนั้น ธรรมคือกามคุณห้านั้นจึงชื่อว่าธรรมอันเลว ยุ่งแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าพูดแบบนี้เนี่ย เราเนี่ยกำลังเสพธรรมอันเลวอยู่ใช่ไหมพ่อออก พ่อออกรู้ตัวหรือยัง เข้าข่ายไหมเนี่ย ต้องแก้ไขนะ <laughs> เออไม่เช่นนั้นแล้วเราจะปฏิบัติผิดต่อโอวาทนี้นะเนี่ยโอวาทพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็ไม่ควรไปอยู่ด้วยความประมาท นะปล่อยสติสตังไม่ตั้งสติให้มั่น ในการรับรู้อารมณ์ต่างๆทางตาเป็นต้น ไม่ควรจะไปเสพความเห็นผิด ไม่ควรจะเป็นคนทำโลกให้เจริญรกโลกที่ว่าเนี่ย ก็คือเกิดแล้วเกิดอีกไม่มีทิศไม่มีทางที่จะได้ออกจากวงจรสังสารวัฏ จบเทศนาภิกษุหนุ่มรูปนั้นเนี่ย หลังจากที่ท่านเปิดใจยอมรับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า สอนโอวาทนี้มาท่านก็น้อมจิตฟังนะแล้วก็เริ่มสำนึกนะเออ ที่จริงเราก็เป็นคนเริ่มผิดเองนะ เออเขาก็ เป็นชาวบ้าน เขาก็ขำของเขา เราก็ไม่อยู่ของเราดีๆอ่าไปขำจนเขาได้ยินเนี่ย อ่าแบบนี้มันก็เลยเป็นปัญหาเนาะเกิดขึ้น อ่าแต่ท่านก็ คือถ้าในเหตุการณ์จริงก็น่าจะมีคำต่อนั่นแหละนะ แต่ประเด็นธรรมะท่านก็เล่าเฉพาะจุดที่มันสมควรจะกล่าวนะเมื่อ เมื่อได้ประเด็นของธรรมะแล้วก็ ก็เลยยุติที่ท่านจะเล่าเรื่องต่อนะ แต่ในชีวิตจริงๆคนเรามันก็ต้องมีการทำความเข้าใจกันเนาะ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วก็จะปล่อยผ่านไป นะเมื่อรู้แล้วว่าอะไรควรไม่ควรยังไงก็แก้ไขกันไปตามควรนั่นแหละ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้สดับรับฟังกันไปในคาถาธรรมบท บทที่จะนำให้เข้าถึงธรรมะนะ ที่จริงก็ ก็ทรงจำไว้ได้ทั้งหมดนี่นะ ทวนไว้ทุกวันทุกวัน ฟังวันละคาถาสองคาถาแล้วก็ไปทวนไปท่องจำแล้วก็ทวนของเก่าจำของใหม่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จได้เหมือนกันนะ ตอนนี้กี่คาถาแล้วล่ะนี่ อ่าร้อยกว่า ใกล้น่าจะเกินร้อยห้าสิบแล้วถ้านับจำนวนคาถาเนี่ย ทั้งหมดมีตั้งสี่ร้อยกว่าคาถาใช่ไหม เออแล้วเราจะมัวชักช้ากันอยู่ทำไมล่ะทีนี้นะเอาหรือยัง ก็ออก จะเริ่มหรือยัง ดีเหมือนกันนะเป็นคนมีคาถาตั้งเป็นร้อย นี่ว่าเป็นจอมคาถาจอมขมังเวทกันเลยทีเดียวนะเนี่ย นะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก่อนนะ อนุโมทนาทุกท่านด้วย จงเป็นผู้มีความสุขเสมอยินดีในพระสัทธรรมยิ่งโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ